รูปเหมือนสมเด็จโตที่ท่านเห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่ดูเข้มขลังและก็สวยงามนะครับ เป็นฝีมือของช่างวังหลวงที่มีการจัดสร้างไว้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการฝังอัญมณีนะครับ พลอยหลากสีแล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ เป็นเนื้อโลหะเป็นดอกพิกุลนะครับ ที่มีการฝังเอาไว้ ถือได้ว่าเป็นการวางตำแหน่งไว้อย่างสวยงามและก็ลงตัว ที่มือของสมเด็จโตก็จะเป็นเหล็กไหลนะครับ เม็ดใหญ่ที่มีการฝังอยู่ตรงกลางมือของสมเด็จโตนะครับ และก็ที่เหนือขึ้นไปกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเม็ดทองท้องปลาไหลนะครับ ที่มีการฝังเอาไว้ที่พื้นผิวของสมเด็จโตนะครับ ทองท้องปลาไหลก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ยิ่งนำมาฝังเอาไว้ที่องค์พระสมเด็จโตก็ยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ไปใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีพลอยหลากสีฝังอยู่ที่ด้านข้าง และก็จะมีคล้ายๆกับพลอยนะครับ สีเลือดนก มีการฝังเอาไว้ซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะครับ ที่ด้านบนของงานเขียนสีนะครับ ก็จะคล้ายๆว่ามีแผ่นทองนะครับ มาปิดเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมครับ เป็นการปิดทองเอาไว้ มีความเหี่ยวนะครับ เห็นสีจัดจ้านและก็สวยงามอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ใหม่นะครับ เป็นองค์สมเด็จโตเก่านะครับ น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 150 ปีขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับที่พื้นผิวของสมเด็จโต สังเกตที่พลอยและก็ดอกพิกุลนะครับ แล้วก็พื้นผิวงานเขียนสีก็จะมีคล้ายๆกับมีการงอก มีการตกผลึกนะครับ ของแคลไซต์นะครับ ขึ้นมาปกคลุมอยู่ที่พื้นผิว บ่งบอกถึงอายุและก็กาลเวลานะครับ เห็นไหมครับ ที่เส้นสุมก็จะมีความเหี่ยว ขนาดเขียนสีเอาไว้นะครับ ก็ยังมีความเหี่ยว มีร่องรอยของการแตกปริให้เห็นนะครับ เนื้อองค์สมเด็จโตก็จะเป็นเนื้อผงสมเด็จนะครับ เห็นไหมครับ แต่จะมีการเขียนสีเอาไว้นะครับ เป็นฝีมือของช่างวังหลวง น่าจะมีการจัดสร้างในวาระพิเศษนะครับ ที่สวยงามไปกว่านั้นนะครับ